ขอความคิดเห็นคนติดพนันออนไลน์ด้วยค่ะน้องแพรรี่เลิกไม่ได้สักทีพี่จะหมดตัวนะ ถ้าพี่ไม่เลิกพนันออนไลน์พี่จะหมดตัวและพี่จะเสียทุกอย่างพี่จะสูญเสียทุกอย่าง ที่พี่ควรจะมีและที่พี่ควรจะได้ อบายมุขไงการพนัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอบายมุขก็คือเป็นทางที่จะนำเราไปสู่ความเสื่อม เสื่อมจากทรัพย์สินเสื่อมจาก ผู้คนรอบข้างเสื่อมทุกอย่างเลยมันพาเราเสื่อมทุกอย่างเลยคนติดพนันแล้วก็เสียเครดิต เสียเครดิตไม่มีความน่าเชื่อถือ สิ่งเดียวที่จะทำให้พี่ ใจเด็ดได้ก็คือพี่หมดตัวนั่นแหละเดี๋ยวพี่ก็ใจเด็ดได้ตราบใดถ้าพี่ยังมีตังค์อยู่พี่ ก็ยังวนเวียนอยู่กับวงจรแบบนั้นน่ะ ก็พี่ต้องหมดตัวแหละพี่ก็ต้องรอให้ตัวเองหมดตัว ซึ่งอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่ก็หมดตัวอันนี้พูดตรงๆเลยนะ พูดแบบไม่ให้กำลังใจอ่ะพูดโดยตรงๆเลยว่าพี่รออีกไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่หมดตัวพี่ก็เลิกได้ ตอนนี้พี่ยังพอมีเงินมีอะไรอยู่มีบ้านก็ขายบ้านไปซะมีบ้านขายบ้านมีที่ขายที่ แล้วก็ เอาเงินไปเล่นให้หมดเดี๋ยวหมดตัวพี่ก็คิดได้ ตราบใดถ้ายังมีทรัพย์สินอยู่ยังมีแอปยังมีแอปยังโหลดแอปยังอะไรอยู่ ยังเล่นอยู่ไม่มีทางเลิกได้หรอกค่ะไม่มีทางเลิกได้หรอก จริง เนี่ยหมดตัวเมื่อไหร่แหละเดี๋ยวมันก็เลิกได้ ไม่มีให้เล่นแหละเดี๋ยวมันก็เลิกได้ จริงใครที่ยังไม่เข้าไปอย่าไปเข้านะคะ อย่าไปเข้าไปนะวงการเนี้ย อย่าไปหวังร่ำรวยกับการพนันกับอะไรมันเป็นเงินร้อนนะคะ พี่มันเป็นเงินร้อนนะ การพนันออนไลน์อะไรเอ่ย มันเป็นของร้อน แล้วมันไม่ดีฉันไม่เคยเห็นใครรวยกับการพนันนะ มันไม่รวยหรอกการพนันมันคือการหลอกล่อ ยิ่งพนันออนไลน์อ่ะ ขนาดเล่นกันต่อหน้ามันยังโกง นั่งเล่นกันมันยังมีเทคนิคการโกงได้เลยเดี๋ยวนี้ อันนี้เล่นกับโปรแกรมเล่นกับอะไรจะไปเอาอะไรไปชนะพี่จะเอาอะไรไปชนะมันอ่ะ พี่จะเอาอะไรไปชนะมัน ไม่มีทาง เหมือนเอาเงินไปให้เขาอะพูดง่ายๆเล่นพนันออนไลน์นะ เหมือนกับเราเอาเงินไปให้เขาทำงานแล้วก็เอาเงินไปให้เขาแค่นั้นเลยไม่มีอย่างอื่นไม่ต้องไปคิดว่าเราจะได้เงินคืนได้ทุนคืนไม่มีทางหรอก เล่นพนันออนไลน์เท่ากับเอาตังค์ไปให้เขา แล้วไม่เห็นเหรอไอ้พวกที่มันเป็นเจ้าของเว็บพนันน่ะ ตำรวจจับทีอะโหเงินเท่าไหร่สะพัดมาก หลักร้อยล้านทั้งนั้นรถหรูไม่รู้กี่คันตำรวจยึดหมด หมดไปเกือบ8 ล้านอยากได้คืนก็ยิ่งเสียแน่นอนค่ะ พี่หมด8 ล้านยังดีนะแต่ถ้าพี่จะเอาคืนพี่จะหมดมากกว่านี้ พี่จะหมดมากกว่านี้ ถ้าพี่หมด8 ล้านแล้วพี่หยุดพี่จะหมดแค่8 ล้านแต่ถ้าพี่หมด8 ล้านแล้วพี่ยังอยากจะได้8 ล้านนั้นคืนพี่จะหมดมากกว่านี้พี่จะหมดเป็น16 ล้าน จาก16 ล้านก็จะกลายเป็น32 ล้านถ้าพี่มีเงินนะมันจะไปถึงจุดนั้นแน่นอนมันก็จะเสียเรื่อยๆเล่นทีนี้ก็จะเล่นแบบหน้ามืดตามัวไปเลยอะ เล่นด้วยความโกรธเล่นด้วยความโกรธเล่นด้วยความแค้นอยากได้เงินคืน ทีเนี้ยเสียหนักไป ยิ่งเสียมันก็ยิ่งอยากได้คืนมันก็ยิ่งแบบ ทบต้นทบดอกมันก็ยิ่งเล่นเยอะไปเรื่อยๆเยอะขึ้นไปเรื่อยๆมันเสียแล้วมันเสียดายไงหลักการพนันมันเป็นแบบนี้ค่ะ พอเสียแล้วมันจะรู้สึกเสียดายแล้วมันอยากได้เงินคืนมันก็คิดว่ามีทางที่จะเอาคืนได้ถ้าเราเล่นเยอะๆก็มีโอกาส มันจะมีวิธีคิดแบบนี้ว่าต้องเล่นให้เยอะมากขึ้นแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทุนคืนถอนทุนคืนซึ่งไม่มีค่ะไม่มีถอนทุนคืน ไม่มีถอนทุนคืนไม่มี ไม่มี ไม่มี เก็บตังค์ไว้สิทำไมไม่เก็บตังค์ไว้ โอ้ย8 ล้านทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ8 ล้านนี่ สำหรับดิฉันนะถ้ามีเงินตอนนี้นะ8 ล้าน สร้างบ้านได้หลังหนึ่ง สร้างบ้านได้หลังหนึ่ง พร้อมตกแต่งพร้อมอยู่เลยบ้าน8 ล้านสวยมากยิ่งสร้างต่างจังหวัดนะทำอย่างดีเลยอยู่ได้สบาย ได้คาเย็นได้เลย ได้เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยได้รถที่ดิฉันขับเลย เงินสดด้วยนะ8 ล้านนะ แต่ต้องเพิ่มตังค์อีกหน่อย ได้เลย พี่เงิน8 ล้านโอ้กินใช้ถ้าเราใช้ตังค์เป็นนะ8 ล้านกินใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดหรอก ส่วนหนึ่งเอาไปลงทุน ส่วนหนึ่งก็เก็บออม ส่วนหนึ่งก็ใช้สอย นะแบ่งกองเงินนะ8 ล้านเนี่ยโอ้โห ตั้งตัวได้เลยอ่ะบางคนมีเงินน้อยกว่านี้อีกยังตั้งตัวได้เลยนะ อย่าว่าแต่8 ล้านเลยบางคนมีเงินแค่หลักล้านล้านเดียวก็ตั้งตัวได้ละ ถ้าใช้เป็นนะคะแบ่งเงินออกแบ่งส่วนออกว่าทำอะไรบ้างส่วนนี้ส่วนนี้เอาไปทำอะไรบ้าง นะหมดแล้วให้มันหมดไปพี่ไม่ต้องไปเสียใจหรอกหมดแล้วให้มันหมดไปเราหาใหม่ ถ้าพี่คิดได้ตอนนี้ก็แสดงว่าพี่ยังมีสติอยู่นะ แล้วก็ถ้าพี่มีเงินเล่นการพนันตั้งขนาดนั้นน่ะถ้าพี่มีเงินเล่นการพนันตั้ง8 ล้านแสดงว่าพี่ต้องเป็นคนมีตังอยู่ พี่เป็นคนมีเงินหรือพี่อาจจะหาเงินเก่งก็ให้มันเสียแล้วเสียไปไม่เป็นไร หาใหม่ หาใหม่ ตั้งตัวใหม่ หาใหม่ตั้งตัวใหม่ เอาเงินไปหาความสุขอะไรกับอะไรหลายอย่างในชีวิตดีกว่า นะคะ เอาเงินไปแสวงหาความสุข ที่มันแบบเราเห็นเป็นรูปธรรมเป็นอะไรได้ อย่างตาเห็นดีกว่านะคะ ก็เอาไปเสียเปล่าอ่ะคือเสียอย่างน้อยเงิน8 ล้านให้มันได้อะไรบ้าง ให้มันเราได้อะไรแบบเราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันสำหรับตัวเราบ้างอ่ะ นะคะ ไม่ต้องไปเสียใจมัน บางคนหมดเยอะกว่านี้อีกนะกับพนันออนไลน์อ่ะหมดเยอะกว่านี้อีกมากกว่า8 ล้านก็เคยมี มาปรึกษาดิฉันอ่ะ เดี๋ยวดิฉันให้อะไรไม่ได้นะดิฉันก็ให้แต่คำแนะนำได้แล้วก็พูดแบบตรงไปตรงมานี่แหละ ก็พูดแบบตรงไปตรงมานี่แหละ